สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนค่ะวันนี้ก็กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์กันอีกแล้วเนาะสัปดาห์นี้นะคะก็เป็นสัปดาห์ที่ 3 แล้วที่เราได้จัดการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์นะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาขึ้นในเรื่องของการคูณเศษส่วนนะคะ ให้นักเรียนนะคะหยิบ หนังสือนะคะที่เป็นเล่มสีม่วงๆนะคะขึ้นมาเลย แล้วเปิดไปหน้าที่ 22 นะคะ ถ้านักเรียนนะคะเปิดมาหน้าที่ 22 นะคะ นักเรียนก็จะเจอหน้านี้นะคะ หัวข้อที่ 1.3 ค่ะ คือการคูณ หัวข้อแรกก็คือเศษส่วนของจำนวนนับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันในกล่องสี่เหลี่ยมที่เป็นสีส้มเลยนะคะ เขาบอกว่า มีลูกปิงปองทั้งหมด 6 ลูกค่ะ 6 ลูกก็คือนี่นะคะมี 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 ลูกนะคะ เป็นสีขาว 2 ลูก แล้วก็เป็นสีส้ม 4 ลูกค่ะ เขาบอกว่าถ้ามีลูกปิงปองสีขาว 2 ลูกตรงนี้ จากทั้งหมด 6 ลูก เราจะเขียนแสดงด้วยเศษ2ส่วน6ของทั้งหมดค่ะ 2 ก็คือข้างบน 2 ก็คือสีขาว 2 ลูกค่ะ 6 ก็คือจำนวนลูกปิงปองทั้งหมดก็คือมีอยู่ 6 ลูก เราก็จะส่วน 6 นะคะ ต่อไปถ้ามีลูกปิงปองสีส้ม 4 ลูกนะคะ จากทั้งหมด 6 ลูก เราก็จะเขียนแสดงเศษส่วนได้ว่าเศษ4ส่วน6ของทั้งหมดนี่ค่ะ 4 ก็คือสีส้มมี 4 ลูก แล้ว 6 ก็คือทั้งหมดนะคะ เราก็จะเติมลงท้ายด้วยของทั้งหมดไปด้วยนะ ต่อไปถ้าเขาบอกว่าถ้าเราจะจัดลูกปิงปองสีเดียวกัน ให้เป็นกลุ่มกลุ่มละเท่าๆกัน จะได้ทั้งหมด 3 กลุ่ม กลุ่มละ 2 ลูกดังนี้ เขาบอกเป็นสีเดียวกันด้วยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นครูก็จับกลุ่ม สีขาวอยู่ด้วยกัน สีส้มอยู่ด้วยกัน สีส้มอยู่ด้วยกันจำนวนกลุ่มคือ 3 กลุ่มถูกไหมคะ นี่กลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2 และกลุ่มที่ 3 แต่ละกลุ่มมีลูกปิงปอง 2 ลูกถูกไหมคะ ดังนั้น มีลูกปิงปองสีขาวคือแค่ 1 กลุ่มเท่านั้นถูกไหมคะ จากทั้งหมดกี่กลุ่ม 3 กลุ่ม เราก็จะเขียนแสดงเศษส่วนได้ว่าเศษ1ส่วน3ของทั้งหมด 1 มาจากสีขาว 1 กลุ่ม 3 มาจาก กลุ่มทั้งหมดมี 3 กลุ่มนะคะ แล้วเราก็จะเติมว่าของทั้งหมดลงไปด้วยนะ ต่อไป มีลูกปิงปองสีส้มอยู่ 2 กลุ่ม ถูกไหมคะ จากทั้งหมด 3 กลุ่มเนี่ยค่ะ สีส้มก็มี 2 กลุ่มนี้ ถูกไหมคะ จากทั้งหมด 3 กลุ่ม เราก็จะเขียนแสดงเศษส่วนได้ว่าเศษ2ส่วน3 2 ตัวข้างบนก็คือกลุ่มของสีส้มก็มี 2 กลุ่ม 3 ก็คือ ทั้งหมดมี3กลุ่ม เขาก็เลยเขียนว่าเศษ2ส่วน3ของทั้งหมด โอเคนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาตอบคำถามกิจกรรมด้านล่างนี่เลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เอาปากกาเขียนลงไปได้เลยนะคะ หรือจะเอาดินสอเขียนก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร แต่เขียนลงไปเลยเราจะได้เข้าใจนะคะ ตอบคำถามข้อที่1 เห็นไหมคะว่ารูปหกเหลี่ยมมีทั้งหมดกี่รูปคะ 4รูปถูกไหมคะ นี่รูปที่1 2 3 แล้วก็4ถูกไหมคะ มีทั้งหมด4รูป มีที่แรงเงาเป็นสีม่วงๆแค่กี่รูปคะ 1รูปก็คือรูปนี้ มีแค่ที่ระบายสีคือรูปเดียวเลย คือรูปนี้รูปเดียวนะคะ จากทั้งหมดคือ4รูป ข้อแรกเขาถามว่าจำนวนหกเหลี่ยมที่ระบายสี นะคะ ที่ระบายสี เป็นเศษส่วนเท่าไหร่ของทั้งหมด เขาถามสิ่งที่ระบายสี เราก็เอาสิ่งที่ระบายสีมาเขียนก่อน ที่ระบายสีมีแค่กี่รูปคะ1รูปถูกไหมคะ เราก็ใส่1ข้างบนสิ่งที่เขาถามหา ส่วนด้วยทั้งหมดมีกี่รูปคะ4รูป เราก็จะใส่4ด้านล่างแบบนี้ แล้วก็เติมคำว่าของทั้งหมด พอเข้าใจไหมคะ ข้อแรกนะ เขาถามส่วนที่ระบายสี เราก็เอาที่เขาต้องการมาใส่ก่อนนะคะ ต่อไปถ้าอันที่2จำนวนรูปหกเหลี่ยมที่ไม่ระบายสี เขาบอกว่าไม่ระบายสี เป็นเศษส่วนเท่าไหร่ของทั้งหมด ไม่ระบายสีมีกี่รูปคะ อันนี้ก็คือไม่ระบายสีถูกไหมคะ ไม่ระบายสีมีกี่รูปคะ3รูปถูกไหมคะ หนูก็ใส่3ข้างบน แล้วส่วนด้วยทั้งหมดมีกี่รูปคะ4รูป หนูก็ใส่4ด้านล่าง แล้วก็เติมคำว่าของทั้งหมด แบบนี้ค่ะ เวลาเขียนนะคะ พอเข้าใจไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูนะ หน้าถัดไป เปิดหน้าถัดไปได้เลยค่ะ หน้าถัดไปมานี่ จะเจอรูปเด็ก เห็นไหมคะ เป็นกลุ่มๆเลยถูกไหมทีนี้พอมันเป็นกลุ่มแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะตอบยังไงนะคะ ข้อที่1เขาตอบว่า เขาถามว่าจำนวนกลุ่มของเด็กผู้ชายคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ของทั้งหมด เขาถามเป็นจำนวนกลุ่มถูกไหมคะ จำนวนกลุ่มแสดงว่าเราก็ต้องมองให้มันเป็นกลุ่ม อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่1กลุ่มที่2แล้วก็กลุ่มที่3สังเกตเห็นไหมคะว่ากลุ่มที่1กับกลุ่มที่2นั้นน่ะเป็นผู้ชาย กลุ่มที่3จะเป็นเด็กผู้หญิงถูกไหมคะ แต่ข้อนี้เขาบอกว่าจำนวนกลุ่มของเด็กผู้ชายคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ของทั้งหมด ของผู้ชายคือมีกี่กลุ่มคะ2กลุ่มถูกไหมคะ ก็คือกลุ่มนี้กับกลุ่มนี้ เพราะฉะนั้นเขาถามเด็กผู้ชายเราก็ใส่เด็กผู้ชายไปก่อนมี2กลุ่ม ส่วนทั้งหมดมีกี่กลุ่มคะ3กลุ่มถูกไหมคะ เราก็ใส่เศษ2ส่วน3ของทั้งหมดแบบนี้ โอเค พอเข้าใจไหมคะ อ่ะ ลองดูข้อถัดไปนะคะจำนวนกลุ่มของเด็กผู้หญิงคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ของทั้งหมด ผู้หญิงมีแค่กี่กลุ่มคะ1กลุ่มถูกไหมคะ หนูก็ใส่1ข้างบน แล้วส่วนด้วยทั้งหมดมีกี่กลุ่มคะ3กลุ่ม หนูก็ใส่3ด้านล่าง แล้วก็เติมคำว่าของทั้งหมด โอเคนะ ต่อไปดูข้อ3 ข้อ3มีทั้งมะม่วงแล้วก็มังคุดนะ และทีนี้นักเรียนนะคะก็ต้องมานับก่อนว่า ผลไม้ทั้งหมดที่เรามีก็คือมีทั้งหมดกี่ผลนะคะเดี๋ยวเรามานับมังคุดก่อนเนาะเนี่ย1 2 3 4มังคุดมี4เนาะ มะม่วงมี1 2 3 4 5แสดงว่าผลไม้ทั้งหมดเลยที่เรามีตอนนี้คือ9ผลถูกไหมคะ ทีนี้ข้อแรกเขาถามว่าจำนวนมังคุดคิดเป็นเศษส่วนเท่าไรของจำนวนผลไม้ทั้งหมด จำนวนมังคุดมีทั้งหมดกี่ผลคะเมื่อกี้ที่เรานับ4ผลถูกไหมคะหนูก็ใส่4ด้านบน ส่วนด้วยทั้งหมดที่เรานับเมื่อกี้ก็คือมีทั้งหมดกี่ผลคะ9ผลถูกไหมคะเราก็ใส่9ข้างล่างแบบนี้แล้วก็เขียนว่าของทั้งหมด ต่อไปจำนวนมะม่วงนะคะคิดเป็นเศษส่วนเท่าใดของจำนวนผลไม้ทั้งหมดมะม่วงมีทั้งหมดกี่ผลคะ เมื่อกี้ที่เรานับไว้แล้วก็คือ5ผลถูกไหมคะเราก็ใส่5ข้างบนอย่างนี้แล้วส่วนด้วยทั้งหมดมี9ผลเราก็ใส่9ด้านล่างแล้วเติมคำว่าของทั้งหมด พอเข้าใจเนาะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูข้อที่2กันค่ะว่าเราจะจัดกลุ่ม พร้อมแรงเงาหรือระบายสียังไงดีดูนะ เขาบอกมาว่าให้เราจับกลุ่มแรงเงา แสดงเศษส่วนแล้วตอบคำถามทีนี้หนูต้องมาดูโจทย์ตรงด้านหลังก่อน2ส่วนเศษ2ส่วน3ของ12เป็นเท่าไหร่ ทีนี้เวลาหนูจะทำหนูดูตัวด้านล่างก่อน คุณครูบอกแล้วว่าตัวข้างล่างก็คือทั้งหมดถูกไหมคะ แสดงว่าข้างล่างของเราคือเลข3เลข3ตรงนี้แสดงว่ามีทั้งหมดกี่กลุ่มคะ3กลุ่มถูกไหมคะเราจะต้องแบ่งดาวไว้ตรงเนี้ยยังไงก็ได้ ให้มันได้ทั้งหมด3กลุ่ม นะแต่เราเอาแค่กี่กลุ่มคะ2กลุ่มเห็นไหม2อยู่ด้านบนแสดงว่าเราเอาแค่2กลุ่ม สิ่งแรกที่ต้องทำเลยคือจับคู่3กลุ่มให้ได้ก่อน3กลุ่มคุณครูจะจับกลุ่มนะคะคุณครูหนูเอาปากกาหรือดินสอวาดลงไปในหนังสือได้เลยนะคะ คุณครูจับกลุ่มแบบนี้ อันนี้คือกลุ่มที่1 อันนี้กลุ่มที่2นะคะ แล้วอันนี้ก็คือกลุ่มที่3เห็นไหมคะว่าคุณครูจัดได้ทั้งหมดกี่กลุ่มแล้วตอนนี้3กลุ่มแต่ทีนี้ตรงนี้มันบอกอยู่แล้วบอกชัดๆเลยว่าเอาแค่กี่กลุ่มคะ2กลุ่มคุณครูก็จะระบายสีให้มันครบ2กลุ่ม คุณครูตรงนี้1 1กลุ่มแล้วนะ2กลุ่มอันนี้คือกลุ่มที่2กลุ่มที่2แสดงว่าตอนนี้คุณครูวงและได้3กลุ่ม แล้วคุณครูแรงเงาแค่2กลุ่มแสดงว่าเป็นเท่าไหร่หนูก็มานับเลย1 2 3 4 5 6 7แล้วก็8แสดงว่า เศษ2ส่วน3ของ12ตรงนี้ เป็น8ค่ะ เราก็แค่เท่ากับ8ตรงนี้แล้วกันเนาะ เราก็แค่นับอันที่เราระบายสีลงไปค่ะว่ามีเท่าไหร่มีดาวทั้งหมดเท่าไหร่ แค่นี้เองแต่สิ่งแรกที่ต้องหาได้คือจับกลุ่มให้ได้ก่อนนะต่อไปข้อที่2ข้อที่2นี่ต้องจับกลุ่มเป็นกี่กลุ่มคะ บอกแล้วว่าให้ดูด้านล่างดูเศษส่วนที่เขาให้มา ด้านล่างตรงนี้คือเลขอะไรคะ เลข2ถูกไหมแสดงว่ารูปนี้คุณครูต้องจัดเป็นกี่กลุ่มคะ2กลุ่มให้ได้ถูกไหม แล้วก็เลือกแค่กี่กลุ่มคะ1กลุ่มเท่านั้นสิ่งแรกที่ต้องทำก่อนเลยคือ ทำยังไงก็ได้ให้เป็น2กลุ่มในรูปนี้แล้วต้องเท่ากันด้วย คุณครูจะเอาเป็นรูปนี้ เอาไปวงกลมก็ได้อันนี้คือกลุ่มที่1ค่ะ แล้วอันนี้ก็คือกลุ่มที่2นะเป็น2กลุ่มแล้วเท่ากันไหมลองนับซิ1 2 3 4แล้วก็5กลุ่มนี้มี5นะอีกกลุ่มหนึ่ง1 2 3 4แล้ว5แสดงว่า2กลุ่มคุณครูแบ่งเท่ากันแล้วถูกไหมคะแต่ทีนี้มันเอาแค่กี่กลุ่มคะ1กลุ่มเท่านั้นเพราะฉะนั้นคุณครูก็จะแรงเงาแค่1กลุ่ม เท่านั้นเลย กลุ่มบนแรงเงาแค่1กลุ่มเท่านั้นแสดงว่า ข้อนี้คือ เศษ1ส่วน2ของ10คิดเป็นเท่าไหร่หนูก็ไปดูสิ่งที่หนูแรงเงาสิคะมีทั้งหมดกี่รูปคะ5รูปหนูก็จะตอบว่า5แค่นี้เอง เอามาสิ่งที่มาตอบก็คือสิ่งที่หนูระบายสีเข้าไปนะต่อไปข้อ3ค่ะ ข้อที่3หนูมาดูเศษส่วนก่อนอย่างแรกเลยเศษ5ส่วน7 หนูก็ต้องดูตัวข้างล่างแบ่งเป็นกี่กลุ่มคะตอนนี้7กลุ่มถูกไหมคะ เราจะแบ่งไอ้วงกลมอ่ะเป็น7กลุ่มให้ได้และเอาแค่กี่กลุ่มคะ5กลุ่มอ่ะทีนี้แบ่งเป็น7กลุ่ม คุณครูจะแบ่งเลยนะหนูจะแบ่งในรูปแบบไหนก็ได้นะคะไม่ผิดเลยคุณครูแบ่งแบบนี้ อ่ะ อันนี้กลุ่ม1กลุ่มที่2กลุ่มที่3 4นักเรียนอย่าลืมเขียนลงไปในหนังสือเลยนะคะ กลุ่มที่5กลุ่มที่6แล้วก็กลุ่มที่7พอดีเลยค่ะ7กลุ่ม กลุ่มละเท่าไหร่เนี่ยกลุ่มละ2ถูกไหมคะมี7กลุ่มครบพอดีเลยแต่โจทย์บอกมาเอากี่กลุ่มคะ เอาแค่5กลุ่มเพราะฉะนั้นคุณครูก็จะ ระบายสีแค่5กลุ่มเท่านั้นอ่ะไป5กลุ่ม1 2 3 4แล้วก็5 5กลุ่มแล้วถูกไหมคะอ่ะทีนี้เวลาตอบเหมือนเดิมเลยค่ะไปนับสิ่งที่หนูระบายสี2 4 6 8แล้วก็10เพราะฉะนั้นข้อนี้ที่ระบายสีไปตอบ10ค่ะ ต่อไปข้อที่4นะคะหนูก็มาดูตัวเศษส่วนด้านหลังเลยเขาบอกว่าเศษ4ส่วน5ของ15ถูกไหมคะของ15 15ก็หมายความว่ารูปสามเหลี่ยมที่ข้อ4เนี่ยมีทั้งหมด15รูปเราจะแบ่งกลุ่มเป็นทั้งหมดกี่กลุ่มคะ5กลุ่มนะคะแล้วก็เอาแค่กี่กลุ่มคะ4กลุ่มข้างบนอย่างนี้เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่หนูต้องทำเลยคือ จับกลุ่มยังไงก็ได้ให้ได้5กลุ่มนะคะ อ่ะ คุณครูจับกลุ่มอย่างนี้นะคะ อันนี้กลุ่มที่1ค่ะ กลุ่มที่2กลุ่มที่3อันนี้กลุ่มที่4นะคะและกลุ่มสุดท้ายอันนี้คือกลุ่มที่5ค่ะ เห็นไหมคะว่าคุณครูแบ่งเป็น5กลุ่มได้พอดีเลยค่ะกลุ่มละ3เท่าๆกันถูกไหมคะแต่โจทย์บอกว่าให้เอากี่กลุ่มคะ4กลุ่มถูกไหมคะอ่ะเราก็จะ แรงเงา4กลุ่มให้เรียบร้อยเลยอ่ะอันนี้กลุ่มที่1อ่ะคุณครูแรงเงาก่อนนะคะให้ครบทั้ง3อันเลย กลุ่มที่2กลุ่มที่3ค่ะ แล้วก็กลุ่มที่4คุณครูแรงเงาทั้ง4กลุ่มครบหมดแล้วถูกไหมคะเสร็จแล้วหนูก็ไปนับเลยว่าเราแรงเงาทั้งหมดกี่รูปถูกไหมคะ ทั้งหมดนี่เราแรงเงาไปทั้งหมด12รูปเพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะตอบ12รูปทันทีเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการหาเศษส่วนของจำนวนนับนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ หนูก็เขียนลงในหนังสือได้เลยนะคะ ครูไม่สั่งการบ้านนะคะวันนี้ แล้ววันนี้ที่เรียนไปไม่ต้องส่งใน Open Chat นะคะ คุณครูแค่จะสอนให้เรารู้จักการคูณของเศษส่วนเท่านั้นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาก็มีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ